สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ พลังงานนี้เป็นของคุณค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ มาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับแรนดอมให้กับทุกคนฟังนะคะ หัวข้อที่จะทำก็คือ มีคนอยากเจอคุณมากที่สุดเลยตอนนี้ มีคนอยากเจอคุณมากที่สุดเลยตอนนี้นะคะ พลังงานนี้เป็นของคุณนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันและ สิบสอง ราศีค่ะนะคะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันและ สิบสอง ราศีนะคะ ยิบพลังรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ มีคนอยากเจอคุณมากที่สุดในตอนนี้นะคะ มีคนอยากเจอคุณมากที่สุดในตอนนี้นะ เช็คพลังงานของเขานะคะ พลังงานความรักของเขาค่ะ มีคนอยากเจอคุณนะ ขอให้ไพ่บอกนะคะ อ่า คนคนนี้นะ ว้าว มีคนอยากเจอคุณ คนคนนี้บอกได้เลยว่า อื้อหือ The Hangman ก็คือเป็นคนที่มีความคิดที่มันเหมือนแบบ ตอนนี้อารมณ์เขาแบบค่อนข้างร้อนมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่มี มีอารมณ์ร้อน เป็นคนที่มีความ เขาหมาย หมาย หมาย หมายความในใจเขาอะครุ่นคิดถึงบางเรื่องบางอย่างนะคะ ที่มันเกิดขึ้นหรือสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เขารู้สึกว่าเขามันมีความกระตือรือร้น มันมีความที่อยากจะเจอคุณมากๆนะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยตอนนี้มัน มันหลายสิ่งหลายอย่างที่มัน ที่ ที่มันมีณปัจจุบันเนี้ย มันทำให้ มันทำให้เขารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะปวดหัว มันค่อนข้างที่จะต้องเร่งรีบเร่งร้อนที่จะเจออะไรใครสักอย่างหรือใครบางคนที่ทำให้เขารู้สึกว่ามี มี energy ที่มันดีๆอ่ะ ตัวเนี้ย โอ้ คิดกลับหัวแล้วก็อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อคนรักแล้วก็เพื่อตัวเองด้วยนะคะ The Hangman นะคะ คิด คือเหมือนไม่สบายอกไม่สบายใจ อยากต้องการใครสักคนหนึ่งที่เข้ามานะคะ เติมเต็มในชีวิตแล้วก็อะไรที่มันเป็นปัญหากับตัวเอง หรือว่าเรื่องที่มันทำให้เขารู้สึกว่ากระทบกับเขาเนี่ย เขาก็จะไม่ คือปัดปฏิเสธออกไป แต่เขาจะรับในเรื่องที่มันเป็นพลังงานบวกนะคะ เขารู้สึกท้อ รู้สึกไม่สบายใจนะคะ รู้สึกต้องการใครสักคนที่จะมาฮีลใจหรือพยุงใจเขาในช่วงนี้ เพราะเขารู้สึกว่าตัวเขาอะเหมือนตัวคนเดียวและไม่มีใครเข้าใจเขาเลยนะคะ ในช่วงนี้หรือตัดความสัมพันธ์เขาไปนะ ตอนนี้เขาทำอะไรเขาก็รู้สึกว่าตัวเขาไม่มีความสุข ไม่ได้รู้สึกสนุกกับสิ่งที่ทำหรือสิ่งที่เป็น รู้สึกว่าต้องอยู่คนเดียว ต้องสร้างคนเดียว ต้องทำอะไรเพื่อตัวเองคนเดียวนะ ณ ปัจจุบันนี้นะ ตัวเขาเป็นลักษณะแบบนั้นนะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเขา อ่า Nine of Cups นะคะ ตัวเขาจริงๆอ่ะมีพลังงานด้านบวกค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นคนที่มีความรักให้กับคนรอบข้าง แล้วก็ให้กับคนที่อยู่เคียงข้างเขา แต่ว่าในช่วงนี้เขาขาดความรัก ขาดความรักจากใครสักคนหนึ่ง หรือต้องการอะ หรือเรียกร้องอะค่ะ หรือเป็นโมเมนต์ที่มันเรียกร้องเนาะ เรียกร้องให้ใครเข้ามาหาเขา หรือต้องการให้ใครเจอเขาณช่วงนี้นะคะ ปัจจุบันนี้ หรือตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้มีไม่ได้มีความสุขเลยกับสิ่งที่เขาตัวตัวเขาเป็นนะณช่วงตอนนี้หรือณเวลานี้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาเจอหรือสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยมันเหมือนรู้สึกว่ามันพลังงานมัน ท้อถอยพลังงานมันหดหายไปหรือว่าถึงแม้เขาจะมีพลังงานเยอะแต่เขาก็มีอารมณ์ที่มันเป็นฟีลแบบเบื่องานเบื่อคนเบื่อสังคมเบื่อคนรอบข้างมากๆเลยเขาไม่อยากที่จะออกเปิดไปเจอประตูใครแต่เขาต้องการที่จะเจอคุณอยู่คนเดียวนะคะในช่วงนี้นะตอนนี้เขาก็คุณมีเรื่องไม่สบายใจกันหรือมีเรื่องที่ไม่แบบว่าได้รับการแก้ไขหรือมีเรื่องที่ค่อนข้างที่จะทำให้รู้สึกว่ามันมีกระทบกันนะคะในช่วงนี้นะคะคุณกับเขารู้สึกคิดถึงกันมีความคิดถึงมีความอยากต้องการหรืออยากที่จะเคลียร์คุยพูดในสิ่งที่ตัวเองอยากจะคุยหรือตัวเองอยากจะพูดนะคะในณปัจจุบันนี้นะคะมันเหมือนคุณกับเขาเหมือนเก็บเงียบเก็บความรู้สึกกันแต่ตัวเขาอะกลับกลับแสดงออกความรู้สึกแบบเนี้ยคือมันเป็นเหมือนแบบ passion ที่มันที่มันเหมือนปกป้องตัวเองอยู่ตอนนี้นะเหมือนเขาหลอกตัวเองอยู่ว่าเขามีความสุขนะแต่จริงๆอะคนคนนี้นะแทบจะไม่มีความสุขเลยนะคะคนคนนี้นะไม่ได้มีความสุขนะแล้วก็รู้สึกเบื่อและเหนื่อยกับสิ่งที่ทำหรือสิ่งที่เป็นหรือสังคมของเขาในสภาวะแวดล้อมตรงนี้เขารู้สึกว่าตัวเขาไม่ไม่กระชุ่มกระชวยไม่มีความสุขไม่มีความหมายหรือตัวเขาเนี่ยตอนนี้นะบริบทที่มันเป็นเหมือนแบบต้องดิ้นรนหรือต่อสู้กับเรื่องที่มันเป็นหรืออ่าความที่มันไม่ได้ชัดเจนอะไรมากนะคะตัวนี้ Nine of Cups เนี่ยค่ะเขาคือจริงๆอ่ะคนคนนี้เป็นคนที่ใจดีใจเย็นนะคะมีจิตใจเมตตาแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบเข้าหาหรือเข้าถึงง่ายแต่ว่าตัวนี้เขารู้สึกว่าใจเขามันเฟลอะใจเขามันดาวมันเฟลมันไม่รู้สึกมีความสุขหรือ สนุกอะกับสิ่งที่เขาเจอหรือสิ่งที่เขาเป็นเขารู้สึกว่าตัวเขาตัวคนเดียวหรือต้องเจอปัญหาอยู่คนเดียวแก้ปัญหาอยู่คนเดียวแก้ไขอยู่คนเดียวซึ่งปัญหาของเขาก็จะเป็นปัญหาเดิมๆที่มันถูกปลูกสร้างหรือหรือมันถูกก่อเกิดจากคนรอบข้างหรือตัวเขาตอนนี้กำลังใจสำหรับเขาคือแม่บทบริบทคือสิ่งสำคัญที่สุดเขาต้องการกำลังใจจากใครสักคนหรือกำลังใจจากคุณนะคะช่วงนี้เขากับคุณอ่ะรู้สึกว่าจะปฏิสัมพันธ์หรือคุยกันน้อยลงนะคะเขากับคุณเนี่ยคุยกันน้อยลงหรือมีเรื่องที่มันผิดใจกันเพราะสังคมแวดล้อมหรือสภาพแวดล้อมทำให้ผิดใจกันหรือการพฤติกรรมความเป็นอยู่ของคุณและเขานะคะมันทำให้ความคิดความอ่านความเห็นต่างๆเนี่ยมันเบี่ยงเบนออกไปฉะนั้นตรงนี้มันต้องได้รับการแก้ไขหรือต้องได้รับสิ่งที่มัน ถึงที่มันเติมเต็มระหว่างคุณกับเขามันเป็นเป็นช่วงใจความของความรู้สึกหรือใจความความสำคัญที่มันจะต้องก่อเกิดหรือกำเนิดเกิดขึ้นนะคะ King อ่า Nine of Cups เนี่ยใจดีมีเมตตานะคะแล้วก็ค้นหาเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะเข้าถึงยากหรอกแต่บางทีบางเรื่องอ่ะมันผูกเขาไว้ว่าบางเรื่องนะคะเออเขาเขาเองก็ต้องคีปตัวเองไว้ว่าอย่าไปยุ่งวุ่นวายกับคนอื่นเขาเพราะตัวเขาเองอ่ะก็ไม่ได้มีมีความหมายหรือมีเป้าหมายอะไรกับใครมากตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะทำงานหรือทำอะไรที่มันเป็นเหมือนเหนื่อยเหมือนกันพอเขาเหนื่อยแล้วเขาก็ไม่ได้อยากที่จะเอาอะไรแล้วหรือก็ไม่ได้อยากที่จะค้นหาเสาะหาอะไรแล้วนะคะณตอนนี้นะคะเขาคือคุณเท่านั้นค่ะที่เขาต้องการแล้วก็ ทุกอย่างตอนนี้เหมือนตัวเขาอะพร้อมทุกๆอย่าง Wheel of Fortune ก็คือไพ่บ้านนะคะไพ่ใบที่สิบใบเนี้ยมันเหมือนแบบการอบอุ้มการเลี้ยงดูการอุ้มชูของเขาหรือการที่ต้องรับผิดชอบนะคะคนในครอบครัวค่อนข้างเหนื่อย มากๆนะคะค่อนข้างเหนื่อยมากๆกินไม่เข้าคายไม่ออกหรือบอกกับใครไม่ได้นะคะในช่วงนี้ตอนนี้นะปากหนักจริงๆตอนนี้นะคือพูดอะไรออกมาเนี่ยคือมีแต่คนหวังผลประโยชน์กับเขาหรือหวังไม่ดีอะไรกับเขาเขาก็รู้สึกเหนื่อยและเบื่อกับสิ่งที่มันเจอหรือสิ่งที่มันจำเจอยู่นะช่วงตอนนี้นะสิ่งที่เขาทำได้ที่สุดก็คือเหมือนเขาต้องออกจากกรอบตรงนี้หรือออกจากโลกภายนอกหรือพยายามยิ้มเพื่อแกล้งว่าตัวเองอ่ะมีความสุขแต่ตัวเขาเองไม่ได้มีความสุขเลยนะคะเขาคิดถึงคุณค่ะเขาอยากจะอธิบายหรืออยากจะพูดอะไรให้คุณฟังนะคะอยากจะร้องเพลงอยากจะดูไปพาไปดูหนังพาไปกินข้าวพาไปทานข้าวหรือทำอะไรก็ตามที่ให้มันมีความสุขอะเพราะว่าตอนนี้เขารู้สึกว่าตัวเองอะดาวมากไม่มีความสุขเลยแล้วก็ต้องจำเจจมปักกับสิ่งเดิมๆสิ่งที่เป็นอยู่แล้วก็รู้สึกว่า energy ของเขามัน drop ลงไม่ได้มีความสุขกับสิ่งที่เจอหรือสิ่งที่เป็นฉะนั้นณช่วงบริบทตรงนี้มันคือกิมมิคของความที่มันต้องเหนื่อยท้อเมื่อยล้าหรือทำอะไรที่มันเดิมๆหรือจำเจเขารู้สึกว่าเขาอยากจะชวนคุณไปออกนอกสถานที่ไปเที่ยวไปดูหนังฟังเพลงหรือไปทำอะไรก็ได้ที่มันสร้างความกระชับมิตรความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณและตัวเขาอะค่ะให้มันมากยิ่งขึ้นนะคะเขาอยากศึกษาดูใจคุณมากยิ่งขึ้นหรืออยากที่จะดูความสัมพันธ์ของคุณให้มากยิ่งขึ้นจริงๆอะเขามองคุณเป็นคนที่มีพลังงานดีนะ Queen of Swords นะคะแล้วก็เป็นคนที่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ อ่าราชินีถือไม้เท้าใช่ไหมคะเก่งแกร่งนะคะมีพลังกายพลังใจหรือพลัง energy ค่อนข้างเยอะพลังออร่าของคุณน่ะมันมีส่งต่อมาให้เขาค่อนข้างเยอะมากนะคะบทบาทของความรักของคุณกับเขามันเป็นบทบาทที่ยังค่อยๆไปอะค่ะระหว่างความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเป็นความสัมพันธ์ที่ปลายปิดอยู่ยังไม่ได้เปิดมากหรือสังคมรอบข้างของคุณกับเขายังไม่ได้รู้นะคะระหว่างตัวคุณและตัวเขาทุกวันนี้นะคะการคบของคุณกับเขาอาจจะรู้เพียงแค่สองคนนะคะหรือมีไม่กี่คนที่รับรู้พอมันใจที่คุณต้องการอะความต้องการของใจคุณอะมันมากขึ้นใช่ไหมพอมีความต้องการของใจคุณมากขึ้นความสัมพันธ์ถึงความรู้สึกของใจคุณอะมันก็เลยก่อกำเนิดค่ะเป็นก่อตัวของด้านความรักและพอมีความต้องการมากขึ้นความอยากเจอมากขึ้นสิความต้องการมากขึ้นความอยากเจอมากขึ้นความอยากที่จะเป็นความอยากที่จะมีความอยากที่จะท้าทายหรือบทบาทหน้าที่ของตัวเองเนี่ยค่อนข้างมากๆฉะนั้นบทบาทหน้าที่ของตัวเองอ่ะมันเกิดจากความท้าทายและเกิดจากความรู้สึกที่มันมีนะคะกันและกันมันเกิดจากความรู้สึกที่มัน อ่าสามารถที่จะ renovate ความคิดอะไรอย่างเงี้ยให้มันเป็นพลังงานบวกได้ทั้งคุณและเขามีอะไรที่มันจูนกันได้แต่ตอนนี้มันต้องได้รับการปรับหรือการแก้ไขนะคะทำไมเขาถึงอยากเจอซึ่งซึ่งบางครั้ง The Magician เขาได้เจอคุณเขาเหมือนแบบได้ต่อ ลมหายใจหรือต่อกำลังกายกำลังใจ เพราะเขารู้สึกว่าคุณน่ะมี energy ดีมากนะคะ The Magician เป็นความคิดดีถึงคุณจะมีความเจ้าเล่ห์บ้าง ถึงคุณจะมีเล่ห์เหลี่ยมบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สัมผัสตัวตนอันแท้จริงของคุณได้ว่าจริงๆแล้วอะตัวตนอันแท้จริงของคุณน่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบทำอะไรก็ได้ที่ทำให้รู้สึกว่าตัวเขาคือมีความหมายอะมีความหมายที่มันชัดเจน ความหมายของกระบวนการความรักของคุณกับเขาอะมันเป็นความหมายที่มันเหมือนแบบพลังงานอะมันเดินต่อไปข้างหน้า ฉะนั้นมันเป็นพลังงานที่เดินต่อไปข้างหน้าใช่ไหมแล้วมันก็มันก็จะมีอะไรที่ดีมากขึ้น ทั้งคุณและเขาอะมันมันก่อเกิดก่อกำเนิดสิ่งที่มันเกิดขึ้นเขาเรียกด้วยว่าความรักนะคะเขารักคุณเขารู้ว่าหัวใจตัวเองว่าตอนนี้เขารักคุณมากเขาอยากเจอคุณเขาอยากทะนุถนอมคุณเขาอยากทำให้คุณรู้สึกประทับใจหรือดีใจในพฤติกรรมของเขาเขาอะไม่อยากที่จะปล่อยมือหรือละเลยไปไปไปหน้าสิ่งสิ่งนี้เลยเนาะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นเนาะแล้วก็เนี่ย Page of Pentacles เขาทำงานเขามุ่งหน้ามุ่งเน้นทำงานหรือเขาดูดูอะไรที่มันเกี่ยวกับคุณมากๆนะคะตอนนี้คือเขามองในสิ่งที่มันเป็นหรือสิ่งที่มันเติมเต็มนะคะในช่วงจังหวะชีวิตตรงนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยากมีใครหรือเขาไม่ได้อยากให้ใครมาเติมเต็มในชีวิตเขาเขาแค่ต้องการใครสักคนค่ะที่จะมาเติมเต็มในชีวิตเขาเขาต้องการคุณเขาเห็นไหมเขาดูหนังสือเขาดูไดอารี่หรือเขาดูอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวกับคุณนะคะเขามีแผนนะคะเขามีแผนเขามีการวางแผนที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะรีโนเวทหรือหรือ อะไรใหม่ๆอะให้มันสร้างสรรค์เพราะตอนนี้เขาพร้อมแล้วที่จะดูแลคุณเขาพร้อมที่ที่จะบอกรักคุณแล้วเขาพร้อมที่จะจับมือหรือเดินหน้าไปกับคุณเพราะเขารู้ว่าตัวเขาเองอะถ้าไม่มีคุณอะเขาก็ไม่ไม่รู้จะต่อเติมความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยไปยังไงหรือจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์ของเนี้ยมันมันเดินหน้าไปได้เขารู้ทันทีว่าความสัมพันธ์ของเขาครั้งเนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนแบบ Devil มันมีความต้องการมันมีมีมันความต้องการมากๆนะคะเหมือนเขาจ้องกระจกใบเนี้ยบานเนี้ยแล้วเขาก็อยากจะต้องการตัวคุณน่ะมาหาเขาเลยหรืออยากให้คุณน่ะตอบโจทย์หรือแสดงความรักให้กับเขาเขารู้ว่าการที่คุณน่ะได้แสดงความรักให้กับเขาหรือการที่คุณน่ะได้แสดงความรักอะไรที่มันเป็นพลังงานบวกให้กับเขาเขาจะมีพลังงานมากที่จะทำให้ความรักครั้งนี้หรือความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไปต่อได้เขารู้ทันทีว่าในใจเขาตอนนี้มันมันมีแต่สิ่งครุ่นคิดมันมีแต่ความครุ่นคิดที่เขามีคุณและคุณก็มีเขานะคะใจความของความรู้สึกความต้องการของทั้งคุณและเขามันเหมือน The Moon อะมันอยู่คนละฟากคนละซีกบางครั้งก็เป็นเป็น The Moon ที่มันคิดคิดลบต่อกันน่ะนะคะแต่ในใจลึกๆในจิตสำนึกของคุณและเขาอะมันคืออยากเจอกันน่ะแต่ว่าเพราะความเป็นอีโก้ด้วยการที่นิสัยเหมือนกันไลฟ์สไตล์เหมือนกันสิ่งที่มันเหมือนกันหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันมีอยู่ตรงเนี้ยมันเหมือนตัวคุณและตัวเขาก็เหมือนกันและทำอะไรมันเหมือนกันฉะนั้นการกระทำหรือความโต้แย้งอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันเหมือนแบบมันกินกันหรือลงกันไม่ได้นะคะหัวใจตอนนี้เขาแบบรุ่มร้อนมากๆที่อยากจะมาพบเจอคุณที่อยากจะเจอคุณที่อยากจะทำอะไรเพื่อคุณที่อยากจะดูแลคุณในวันนี้นะคะ ตัวเขาเนี่ยเขารู้ทันทีว่าตอนนี้เขาต้องการเขาอยากเจอเขาอยากพบเขาอยากพูดอยากคุยอยากทำอะไรที่มันรู้สึกว่าตัวเขาอะจะต้องเป็นที่หนึ่งหรือเป็น number one สำหรับตัวคุณและตัวคุณก็เป็นคนใจแข็งมากๆเขารู้ว่าคุณใจแข็งเป็นคนปากแซบใจเร็วใจไวแล้วก็พูดอะไรก็พูดเลยแต่เขาอะไม่เคยนะไม่เคยคิดที่จะไม่เคยคิดที่จะไม่เคยคิดที่จะเหมือนแบบเออเอาชนะคุณเลยแต่เขาแค่อยากให้คุณอ่อนโยนกับเขาบ้างอยากให้คุณเหมือนแสดงความอ่อนแอหรือท่าทีที่มันเป็นเหมือนแบบมีน้ำจิตน้ำใจให้กับเขาเพราะตัวเขาเองก็รู้สึกว่ามันไม่ได้นะถ้ามันจะเป็นแบบแบบนี้ตลอดเลยนะคะเขาอยากให้คุณแบบเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขในสิ่งที่มันควรที่จะเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงบ้างนะคะเขานะพูดอะไรไม่ได้หรอกก็เหมือนน้ำท่วมปากบางทีนะเขาก็หนักนู่นมานี่หนักนี่ไปนั่นแต่เขาก็ไม่เคยที่จะเหมือนแบบละเลยนะคะเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ไม่เป็นไรเขาก็เหมือนแบบตัวเขาก็บอกกับตัวเองว่าเออไม่เป็นไรนะมันอดทนได้นะถึงแม้ตอนนี้เขาจะเจอวิกฤตทางด้านเรื่องครอบครัวปัญหาต่างๆแต่เขาก็ยังมีคุณถึงแม้ตอนนี้คุณก็จะไม่ได้เข้าใจอะไรเขามากคุณก็จะเข้าใจเขาผิดไปผิดประเด็นไปแต่เขาก็ไม่เป็นไรเพราะตัวเขาเองอ่ะก็ไม่คิดที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรตัวเขาเองอยู่แล้วเพราะตัวเขาอะบางทีเขาก็มานั่งคิดนะตัวเขาไม่ได้ทำอะไรเขาก็ไม่ได้อยากที่จะอธิบายอะไรในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำมากเพราะเขารู้สึกว่าการที่อธิบายหรือเปลี่ยนหรือแก้ไขในส่วนที่เขาไม่ได้ทำอ่ะมันเป็นการกระทำที่เขายอมรับโดยที่วิสัยทัศน์ของคนที่ต้องยอมรับในสิ่งตรงนี้เลยนะคะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะตรงเนี้ยมันเป็นมันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นดาบที่มันเขาต้องปิดหูปิดตาปิดใจไว้หรือปิดคำพูดความรู้สึกสิ่งที่เขาไม่ได้ทำเขาก็ต้องเก็บเงียบความรู้สึกไว้บางทีอ่ะการที่เขาไม่พูดอะไรมันดีสักกว่าที่เขาต้องพูดออกไปเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าเขาพูดออกไปเขาจะเจอปัญหาอะไรเพราะคุณก็ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาคุณกลับกลับนำปัญหาอะไรอย่างเงี้ยมาให้เขาด้วยแต่ความรักของเขามีให้คุณไหมมีถึงแม้คุณจะเป็นคนแบบนี้แต่เขาก็ยังอยากจะเจอคุณเพราะเขารู้ว่าตัวใครล่ะที่อยู่เคียงข้างเขาก็คือตัวคุณน่ะที่อยู่เคียงข้างเขาไม่ว่าเขาจะเจอปัญหาอะไรหรือเขาจะเป็นคนดื้อคนซนคนรั้นคนอะไรก็ตามที่ทำให้รู้สึกว่าความรู้สึกของคุณเป็นแบบเนี้ยเขาก็ยังที่จะอยู่เคียงข้างคุณหรือจะเป็นแบบนี้ได้นะคะทุกสิ่งอันนะคะมันเป็นแบบนี้เนาะบริบทของทางเรื่องความรักระหว่างคุณกับเขาเนาะดาบนะคะมันเป็นดาบที่มันค่อนข้างที่จะมันทิ่มแทงระหว่างคุณกับเขาก็หมายความว่าความรู้สึกของคุณกับเขาก็ไม่ได้ต่างกันที่อยากจะเจอหรืออยากที่จะเจอกันหรืออยากที่จะรอคอยแต่เพียงเพราะว่ามันก็มีคนใดคนหนึ่งที่ไม่ไม่ได้ยอมกันอ่ะเขาก็ไม่ได้ยอมคุณคุณก็ไม่ได้ยอมเขาแล้วก็ความเป็นอีโก้ของทั้งคู่นะคะมันนะคะแล้วก็ความอดทนของทั้งคู่นะคะมันมีไม่เท่ากันนะคะแต่มีความรักที่มันเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้โดยปริยายเนาะทั้งความรักของคุณกับเขามันเป็นความรักของปลายเปิดนะคะมันไม่ไม่ได้เป็นเป็นความรักของปลายปิดแล้วมันต้องมีคนนะสานสัมพันธ์ในความรักครั้งนี้ด้วยมันถึงจะดีมากๆนะคะความรักของคุณกับเขาเป็นความรักที่มันต้องค่อยๆกระถืบกระเดอะกระเถิบกระเถิบไปอะนะคะแล้วก็เขาก็คุ้นคิดถึงคุณอยู่ตลอดว่าเอ๊ะตอนนี้ทำอะไรนะที่ไหนยังไงทำอะไรทำไมกินข้าวหรือยังมีมีปัญหาอะไรหรือเปล่ามีสิ่งที่เขาต้องควรแก้ไขกับคุณหรือเปล่าหรือว่าอะไรหรือเขาต้องปรับปรุงตัวหรือเปล่าเขาคิดว่าการที่เขาปรับปรุงตัวน่ะมันจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะเพราะเขาก็รู้ว่าตัวเขาบางทีอะ ก็มีนะ feel ที่เอาแต่ใจตัวเอง feel ที่มันท้อ feel ที่มันถอย แต่ตัวเขาอะจริงๆแล้วอะถึงเขาจะเป็นอย่างงี้คุณน่ะก็ไม่เคยที่จะแบบปล่อยมือจากเขาหรือไปจากเขาเลย คุณก็ยังยื่นมือที่จะมาช่วยเหลือเขาฉะนั้นเขาอะไม่ได้ต้องการใครที่จะเข้ามาในชีวิตเขามากหรือต้องการตอนเนี้ยเขาเรื่องวุ่นวายมันเยอะเขาแค่ต้องการเพียงแค่คนเดียวแต่เขาก็อยากแบบให้คุณน่ะ ก็อยากให้คุณน่ะยอมๆเขาบ้างบางครั้งการยอมมันก็ดีนะไม่ต้องวุ่นวายมากการยอมมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเสียศักดิ์ศรีอะไรมากแต่แค่ยอมในสิ่งที่ควรที่จะยอมเนาะอะไรแบบเนี้ยเขาเขาคิดว่าคุณเขาก็ก็ยังพอที่จะทนอดทนได้ถึงคุณจะเป็นคนแบบนี้แต่คุณก็มีคนที่มีน้ำใจมีเมตตามีรอยยิ้มมีใบหน้ามีออรามีสิ่งต่างๆที่มันน่าชวนมองอะ นะคะมันมีสิ่งต่างๆที่น่าชวนมองมีสิ่งต่างๆที่ควรที่ชวนหลงใหลน่ะฉะนั้นเขาอยากเจอคุณเพราะว่าเนี่ยแหละคุณก็ให้กำลังใจเขาถึงบางทีแบบเจอแล้วคุณอาจจะพูดในสิ่งที่มันเป็นแบบไม่ไม่ควรพูดแต่คุณก็พูดไปยิ้มไปฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นมันเป็น step หรือมันเป็นเป็น signature ของคุณที่ที่คุณน่ะน่าค้นหามากๆตัวเขานะค้นหาคุณมาตลอดค้นหาตัวจริงแรกๆอะเขาก็จะรับในนิสัยใจคอของคุณไม่ได้แต่ตอนนี้เขารับได้เพราะว่าเขารู้แล้วว่าการที่เขาไม่รักคุณก็ไม่รู้จะมีใครรักเขาแล้วนะคะการที่เขาไม่รักคุณตรงนี้จะไม่มีใครรักเขาเพราะเขาเพราะเขาก็รู้อารมณ์ของเขาแหละนะคะการเอาแต่ใจของเขาการขี้ดื้อของเขามันก็จะมีแต่คุณเขาก็รู้ว่าเออคนอย่างเขามันก็ต้องเจอคนอย่างคุณนี่แหละที่จะเอาอยู่ <chuckles> เออมันต้องเจอคนอย่างคุณน่ะค่ะที่เอาอยู่ไม่งั้นคนอื่นก็เอาเขาไม่อยู่เหมือนกันเขาเป็นคนขี้ดื้อเอาแต่ใจอีโก้นะคะปากแซ่บใจเร็วก็เหมือนกับคุณนะคะฉะนั้นคนประเภทเดียวกันหรือมีอะไรที่มันพลังงานที่มันเหมือนกันจะต้องมาเจอกันนะคะรอยยิ้มใบหน้าของคุณเนี่ยจริงๆแล้วอะคุณน่ะเป็นคนขี้เล่นนะคะเป็นคนขี้เล่นเป็นคนขี้เล่นเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอะไร energy ที่มันค่อนข้างเยอะคุณน่ะพูดน่ะเขารู้เลยว่าตัวคุณเองน่ะไม่ได้มีอะไรกับเขาเลยหรือไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเขาเลยแต่แพเพียงเพราะว่าตัวเขาอาจจะเป็นคนเยอะอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะต้องเก็บเงียบเก็บงำความรู้สึกหรือสิ่งต่างๆที่มันเกิดเนี่ยเพราะตัวเขาเองอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดจากตัวเขาเขารู้แล้วเขาก็โทษตัวเองอยู่เสมอว่าเออบางทีน่ะที่เขาเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าตัวเขานะที่เขาเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดกับตัวเขาเองทั้งนั้นมันมันมันไม่ใช่ตัวใครถ้าเขาไม่เป็นแบบนี้ทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นถ้าเขาไม่ถ้าเขาไม่เจอปัญหาแบบนี้ทุกอย่างมันก็จะค่อยๆพัฒนาไปขึ้นแต่เพราะว่าตัวเขาเองมันก็ไม่แปลกหรอกค่ะที่คุณจะต่อต้านเขาเพราะว่าการที่คุณเป็นแบบนี้ก็เพราะตัวเขาด้วยนะคะตอนที่เขาอยากจะอ่าจะอะไรล่ะอยากจะจะเจอคุณคุณก็เจอไม่ได้เพราะเขาพอคุณอยากจะเจอเขาเอ่อเขาก็เจอไม่ได้เขาเจอคุณไม่ได้คุณเขาเจอคุณไม่ได้คุณเจอเขาไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็เป็นในรูปแบบที่มันเป็นเหมือนว่าคนละครึ่งแล้วกันการเอาชนะของเขานะคะมันสำเร็จแล้วคุณก็ตอนนี้คุณก็กำลังที่พเอ่อ <laughs> ก็ก็คือก็จะยอมเขาแล้วแหละแต่ว่าคุณก็ใจแข็งอยู่เนาะอะไรประมาณนั้นนะคะตัวเขาเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่เอาชนะแต่เอาชนะด้วยความดื้อดึงหรือเขาก็ครุ่นคิดน่ะค่ะเหมือนว่าครั้งเนี้ยมันจะต้องเจอให้ได้หรือความดื้อรั้นเขาก็จะส่งข้อความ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 เยอะๆมาหาคุณจนทำให้คุณแบบรู้สึกว่าตอนแรกก็มันก็รู้สึกดีพอหลังๆก็รู้สึกรำคาญแต่ความรักที่คุณมีให้เขาน่ะมันรู้สึกว่า มันไม่ได้มันก็มันก็ไม่ไม่มันมันก็ไม่สามารถที่จะปล่อยมือคนคนนี้ได้เลยเนาะแต่ถ้าคุณปล่อยมือเขาไปเขาจะมีใครแล้วก็ปากแซบใจร้อนใจเร็วขนาดนี้เขาก็รู้ตัวนะจริงๆอะบอกตรงๆเขารู้ตัวนะ Random นี้นะคะมีคนอยากเจอคุณมากที่สุดเพราะเขาอยากจะอธิบายอยากจะพูดคำพูดที่มันไม่ไม่ไม่น่ารักของเขาให้คุณฟังหรืออยากจะกอดคุณหรืออยากจะทำให้คุณรู้สึกว่า เขาอะอยากที่จะรักษามาตรฐานหรืออยากที่จะรักษาใจตรงนี้ไว้นะคะพลังงานนี้เป็นของคุณอยากจะหยิบยื่นความรักที่มันดีๆอยากที่จะเจออยากที่จะทำให้มันรู้สึกว่า จริงๆแล้วอะความรักของคุณกับเขาอะก็เป็นความรักที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะคะแต่เพียงเพราะการเอาชนะของเขาความดื้อดึงของเขามันทำให้มันทำให้เกิดปัญหาที่มันเป็นแบบนี้เองฉะนั้นสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเขาโทษตัวเองตรงเนี้ยนะคะเขาไม่โทษคุณหรอกเขาโทษตัวเองเขารู้ว่าถ้าเขาเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนอารมณ์อะแล้วก็ถ้าเขาเจอคุณครั้งเนี้ยเขาจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นเขาจะไม่เป็นคนดื้อเขาจะไม่เป็นคนดื้อดึงเขาจะไม่เป็นคนที่เอาแต่ใจเขาจะเปรียบปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขแล้วถ้าคุณชอบอะไรเขาจะทำแบบนั้นแล้วเขาจะขอร้องแล้วก็อ้อนวอนให้คุณน่ะให้ให้แบบให้ โอกาสเขาอีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่งและครั้งเนี้ยมันก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขารู้สึกว่าตัวเขาอะจะต้องเป็นคนดีมากๆแล้วก็เป็นคนน่ารักมากๆสำหรับคุณพลังงานนี้เป็นของคุณและเขานะคะเขาเชื่อนะคะในเขาเชื่อและศรัทธาในความรักและในความดีของคุณเขาเชื่อว่ามีอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นเขาเชื่อว่าทุกสิ่งอันที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากพรหมลิขิตที่ทำให้คุณกับเขาเจอกันเขาเชื่อเรื่องสายมูนะคะเขาเชื่อทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะว่าทั้งตัวคุณและเขาอะมันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายๆกันเปิดมาแล้วเนาะเปิดมาแล้วอะไพ่นะคะที่มันเป็นไพ่ความรักน่ะมันค่อนข้างเยอะแต่ว่ามันต้องแก้ไขนิดหนึ่งนะคะในตัวในตัวเขาเองเนี่ยตอนนี้มันเป็นไพ่แก้ไขของตัวเขาเองและเขาอยากขอโอกาสกับคุณครั้งนี้ก็จะถ้าจาก random นี้คุณก็ให้โอกาสเขาแต่คุณแค่ดัดนิสัยเขาแค่นั้นเองพลังงานนี้พลังเป็นของคุณและเขานะคะขอขอบคุณมากๆทุกท่านที่เข้ามากดติดตามค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน